วันนี้ผมมาอัปเดตโครงการให้ดูนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วที่พามาดูหลังนี้ แล้วตอนนั้นก่อไปแค่ประมาณ 2-3 ฝาเท่านั้นนะครับ แล้วผมได้พูดให้ฟังว่าจะเอาช่างชุดใหม่มาทำให้นะครับ อันนี้ก็เป็นผลงาน 1 สัปดาห์นะครับ 1 สัปดาห์เนี่ยก่อเสร็จเกือบจะ 100% แล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือรอช่างมาปาดฝังท่อไฟนะครับสำหรับหลังนี้นะคือเร็วมากนะครับ 1 สัปดาห์เราก่อเสร็จนะครับ ถ้าเรารอช่างชุดนี้รอว่าเอ้ยต้องฉาบหลังนี้ให้เสร็จก่อนทำกำแพงเสร็จก่อนค่อยมูฟไปทำหลังนี้ มันก็จะใช้เวลานานนะครับ กว่าหลังนี้จะเสร็จหลังนี้ก็จะไม่เดิน แต่พอเราเอาช่างอีกชุดหนึ่งมาทำก็คืองานเดินเร็วมากนะครับ แล้วก็หลังนั้นนะครับที่เรากำลังเร่งงานนะเพราะว่า ต้นเดือนก็คือวันนี้วันที่ 1 แล้วนะครับ ต้นเดือนก็ขอเวลาลูกค้าประมาณ 7-8 วันนะครับ ว่าจะให้ไปยื่นกู้นะครับ ตอนนี้ก็คือเทพื้นรอบบ้านแล้วปูกระเบื้องพื้นในบ้านแล้วนะครับทำเคาน์เตอร์แล้วก็จะเหลือ ทำพวกระเบียง แล้วก็เทคอนกรีตสแตมป์ปลูกหญ้าเก็บงานนะครับ อันนี้ก็ขอเวลาอีกประมาณ 7-8 วันนะครับ แล้วก็จะพาลูกค้าไปยื่นกู้นะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูในหลังนี้ก่อนแล้วค่อยตามด้วยหลังนี้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับไป หน้างานของเราวันนี้นะครับ วันนี้ของเราก่อไปได้ประมาณ 90% แล้วนะครับ จะตีเป็น 100% เลยก็ไม่เสียหายนะครับ เพราะว่าก่อแล้วแทบจะทุกแผงนะครับ รวมถึงแผงที่เป็นแผงโชว์ ด้านนี้ก็ก่อเสร็จแล้วนะครับ ด้านบนเราทำโครงหลังคามุงหลังคา ใส่ตัวเชิงชายเรียบร้อย ตัวนี้ก็ใส่เป็นตัววีว่าบอร์ดนะครับ ใส่เรียบร้อยนะครับเหลือแต่งานฉาบเท่านั้นเองนะครับ ตรงเสาลงรถเราก็ได้ดำเนินการก่อแล้วนะครับ แต่นี้ต้องก่อเบิ้ล2แผง เราจะมีตรงที่เป็นท่อระบายน้ำลงตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับท่อของรางน้ำนะ พาเข้ามาดูข้างในนะครับ ข้างในเนี่ยก็สะอาดสะอ้านดีนะครับ ช่างชุดนี้ทำงานสะอาดสะอ้าน ตั้งวงกบเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เป็นห้องเก็บของนะนี่ห้องเก็บของของเราก็ขนาดเล็กน่ารักนะครับ ห้องโถงนะครับ ห้องโถงเรากว้าง 8 เมตร ลึก 3.75 เมตรนะครับ ถือว่าเป็นห้องโถงที่กว้างมากนะครับสำหรับบ้านโครงการนะกว้างมาก ตรงช่องหน้าต่างเราก็มีเทเสาเอ็นทับหลังตามมาตรฐานนะครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของห้องครัว ห้องครัวเราก็มีหน้าต่างหนึ่งบานนะครับ แล้วก็มีประตูออกด้านข้างสำหรับห้องครัว ทุกแผงของเราเราเทเอ็นเททับหลังอย่างดีนะครับ เรียบร้อย อันนี้ผมก็เพิ่งมาดูพร้อมกันนะครับ มาดูพร้อมกันครั้งแรก ห้องน้ำเราก่อด้วยอิฐแดงนะครับ ใช้อิฐแดงก่อห้องน้ำ อันนี้ก็ ตั้งวงกบวงกบห้องนอนวงกบห้องน้ำนะครับ ตรงนี้เป็นโซนของห้องนอนนะครับ แต่ตรงนี้มัน เวลาฉาบเนี่ยเห็นไหมถ้าตั้งวงกบแบบ ตั้งวงกบดีแต่ก่อไม่ดีเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้นะครับเนี่ย มันก็จะเปลืองปูนนะครับดูดิว่าต้อง ตัวที่หนาที่สุดเนี่ย เป็นนิ้วเลยนะครับแล้วต้องก่อตั้งแต่ข้างบนลงข้างล่างเนี่ยให้มันเท่ากันหมดนะครับ ถ้าก่อไม่ดีก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเวลาตั้งวงกบมันก็จะฟ้อง ด้านใน ห้องน้ำนะครับห้องน้ำก่อด้วยอิฐแดง เรามาดูห้องนี้นะครับ ห้องนี้ก็ก่อเสร็จเรียบร้อยนะครับช่างก็ทำความสะอาดพื้นสะอาดสะอ้านดีนะครับ เนี่ยพอฝั่งนี้ ก็จะพอดีนะครับฝั่งนี้ก็จะไม่ได้ ก่อเพิ่มเติมมากมายนะครับแต่ว่าฝั่งอีกด้านหนึ่งต้องก่อเพิ่มเติมค่อนข้างเยอะนะครับ มาดูห้องนี้ ห้องนี้ก็ เรียบร้อยนะครับ แสดงว่างานก่อของหลังนี้เนี่ย เสร็จใช้คำว่า 100% ได้เลยนะครับเนี่ยเสร็จ 100% เลย นี่นะครับนี่ห้องนอนใหญ่ ห้องนอนใหญ่ก็ก่อเรียบร้อยนะครับห้องน้ำก็เรียบร้อย งานก่อของเราเดินเร็วมากนะครับอันนี้อาทิตย์เดียวนะครับเอาช่างเข้ามาอาทิตย์เดียวทำงานก่อได้เสร็จสมบูรณ์นะครับก็ถือว่าตัดสินใจได้ถูกต้องนะครับที่เอาช่างมาทำเพิ่มนะครับถ้ารอชุดเดิมเนี่ยรับรองว่ายังไม่เสร็จนะครับเพราะว่าหลังนั้นก็ยังไม่ได้ทำอะไรไปไหนมาไหนเลยนะครับ นี่โรงรถของเรา โรงรถของเราก็เหลือก่อด้านหลังนะครับตรงนั้นก็ต้องเกาหัวเสาหน่อยนะครับไอ้แผงโชว์ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ช่างก็จะเริ่มจับเสียมนะครับ จับเสียมเพื่อ ฉาบปูนนะครับ จับเสียมเพื่อฉาบปูนแล้วก็ช่างก็จะ มาฝังท่อไฟนะครับด้านหลังหลังนี้ต้อง ใส่รางน้ำให้นะครับไม่งั้นน้ำไป ข้ามไปหลังบ้านเขานะครับ เพราะว่าหลังนี้เหลือพื้นที่ไม่ได้เยอะนะครับ เดี๋ยวพามาดูหลังนี้กันบ้างนะครับว่าทำไปถึงไหนแล้วหลังจากที่เอาช่างปูกระเบื้องชุดใหม่เข้ามาทำนะครับสำหรับหลังนี้ หลังนั้นลูกค้าซื้อต้นไม้มาปลูกนะครับลูกค้าย้ายเข้ามาอยู่แล้ว แอบดูต้นไม้ลูกค้านะครับ ต้นไม้ลูกค้าสูงมากนะครับ ต้นลำดวนนะครับ หรือต้นจำปา ต้นอะไรสักอย่างนี่แหละ นี่นะครับต้นไม้ลูกค้า มาดูหลังนี้นะครับหลังนี้เดินท่อไฟเรียบร้อยนะครับ จับเสียมฉาบ ได้หลายมุมแล้วนะครับ หลังนี้ก็แบ่งช่างมากับช่างโครงสร้างนะครับดูปูนที่เราสั่งมานะครับ สั่งมาเป็นร้อยเป๋าเลยนะครับ สั่งมาเป็นร้อยลูก ดูห้องน้ำแอบดูห้องน้ำนิดนึง ห้องน้ำก็ ฉาบเสร็จหมดแล้วนะครับนี่ ฝาท่อไฟสำหรับ ตัวเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับอันนี้ก็เป็นช่องเก็บของนะครับฝาเรียบร้อย มาดูห้องนี้นะครับ ห้องนี้ก็มีการฉาบปูนไปบ้างแล้วนะครับ ห้องนี้ล่ะ ห้องนี้ก็ฉาบได้ ประมาณนึงนะครับ อีกห้องนะครับ ห้องนี้ ช่าง ก็ปูกระเบื้องได้ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ถือว่า ได้เกือบ2แผงนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ งานโดยรวมก็ ไม่ได้เร็ว นะครับ ไม่เลวไม่เลวนะครับ งานก็โอเคอยู่นะครับ เพราะว่าเพิ่งจะทำประมาณอาทิตย์หนึ่งเหมือนกันนะครับ หลังนี้ลูกค้าก็ เข้าอยู่แล้วนะครับ ลูกค้าน่าจะเข้าอยู่หลังช่วง ออกพรรษานะครับ แต่ว่าช่วงนี้ลูกค้าก็มา เอานั่นเอานี่เข้ามาอยู่ในบ้านนะครับ ดูหลังนี้นะครับ หลังนี้เดี๋ยวช่างเข้ามาเทคอนกรีตสแตมป์เนี่ย วันที่4นะครับ ตอนนี้คือหน้างานรกมาก เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน ตอนนี้เราวาง ตัวรางประตูเรียบร้อยแล้วนะครับ เทพื้นรอบบ้านแล้ว แต่จะต้องเก็บงานค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ นี่อันนี้ก็ ปูระเบียงบ้าน ระเบียงบ้านเรียบร้อยนะครับ ตัวห้องเก็บของยังไม่ได้ปูเพราะว่ากระเบื้องหมด ในบ้านก็ ปูได้เยอะแล้วนะครับ อันนี้เขายังไม่ให้เข้าเพราะว่า เขากั้นโซนไว้ อันนี้ก็รอ คอนกรีตสแตมป์เข้ามานะครับ อันนี้เป็นแกะแบบ ขอบนะครับนี่ แกะแบบขอบจาก พื้นรอบบ้านนี่ พื้นรอบบ้านก็เทแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราเอายางมะตอย มาอัดใส่นะครับ ถ้าไม่ทำอย่างนี้พื้นส่วนใหญ่ก็อาจจะแตกได้นะครับ ฝาท่อเราเป็นฝาท่อเหล็กนะครับนี่ระบบกำจัดปลวก อันนี้รอบบ้านของเรานะครับ ตรงนี้เราก็จะเป็นปลูกหญ้าให้กับลูกค้านะครับ นี่ก็ฝาเหล็กนะครับ เราทำด้วยของดีหมดเลยนะครับ อันนี้ก็ฝาท่อเหล็กเปื้อนปูนนิดนึง ช่างเอามาใส่ไวเกินไป นะครับ ด้านหน้าบ้านนะครับ ฝั่งนี้จะเหลือหน้าบ้านน้อยกว่าฝั่งตรงข้ามนะครับ เพราะว่า ฝั่งนี้จะที่ไม่ค่อยลึก เท่าหลังตรงข้ามนะครับ อันนี้ก็ ประตูอลูมิเนียมอะไรเงี้ยก็ เราก็ได้จัดมาแล้วนะครับ นี่ก็เหลือทำเคาน์เตอร์ครัว เคาน์เตอร์ครัวของเรา เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ งานบันได มาแล้ว อันนี้อ่างเคาน์เตอร์ครัว ก็จะเหลือหลักๆก็คืองานสีนะครับ งานสีเพราะว่า ตัวกระเบื้องเนี่ยแทบจะเสร็จหมดแล้วนะครับเหลือนิดนึงนะครับประมาณ10กล่องเพราะว่า กระเบื้องหมดนะครับ10กล่องเนี่ย วันเดียวก็ปูเสร็จนะครับ แล้วที่เหลือก็จะเป็นงานทาสี ประตูเราก็ติดวันเดียวบัวพื้นติดวันเดียวนะครับสุขภัณฑ์ติดวันเดียว เดี๋ยวฝ้าห้องนี้ยังไม่ทำ มีฝ้า ห้องน้ำยังไม่ทำ แต่ฝ้าตัวบ้านเนี่ยทำแล้วนะครับ ฝ้าห้องน้ำยังไม่ทำ นี่นะครับ ก็อยากให้มันเสร็จภายใน10วันนี้นะครับเพราะว่า ลูกค้าก็เร่งอยากเข้าอยู่นะครับ เราเองก็เร่ง อยากได้เงินเหมือนกันนะครับ ดูลูกค้าหลังโน้น กำลังปลูกต้นไม้กันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับบ้านโครงการของเราในวันนี้นะครับช่วงนี้ก็เร่งงานเต็มที่นะครับทั้งหลังที่กำลังจะยื่นกู้และหลังที่จะให้เสร็จภายในสิ้นปีนี้นะครับถามว่าตรงนี้2เดือนเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้นะครับหลังนั้นก็ไล่มาจากหลังนี้แล้วนะครับทีนี้ก็จะเอาช่างกระเบื้องเข้ามา ฉาบปูนแล้วก็ปูกระเบื้องก็น่าจะ3เดือนที่เราตั้งไว้ก็คือกันยาตุลาพฤศจิกานะครับก็คือ3เดือนให้เสร็จนะครับถ้าแล้วเสร็จทั้ง2หลังได้โอนภายในเดือนธันวาเราก็จะบรรลุเป้าหมายนะครับส่วน2หลังนี้เดี๋ยวรอรถดินอีกแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้ มันยังไม่เกี่ยวข้าวนะครับดินมันราคาสูงนะครับถ้าแบบผ่านช่วงนี้ไปได้ผ่านช่วงฝนตกไปได้หน่อยนะครับดินมันก็จะราคาถูกลงเราก็จะได้ถมดินนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจอยากทำบ้านขายแบบนี้นะครับผมก็ยังเปิดสอนออนไลน์อยู่นะครับก็มาเรียนรู้ด้วยกันได้นะครับก็จะสอนตั้งแต่วิเคราะห์ตลาดนะครับ หาดูว่าเราจะสร้างอะไรขายสร้างขายให้ใครนะครับก่อนที่เราจะมาดูต้นทุนพวกค่าที่ดินค่าก่อสร้างอะไรต่างๆนะครับพร้อมที่จะไปขายนู่นนี่นั่นเลยนะครับทั้งหมดทั้งมวลสอนหมดนะครับขายเสร็จยื่นภาษียังไงก็สอนอีกนะครับตั้งแต่ยิงแอดเนี่ยสอนหมดนะครับใครสนใจก็มาลงทะเบียนเรียนด้วยกันได้นะครับตอนนี้ก็หมดโปรโมชั่นสำหรับวันแม่ไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับราคาก็กลับมาราคาเดิมก็ไม่ได้สูงมากมายนะครับจ่ายราคานี้เรียนคอร์สเดียวแล้วคุณไปสร้างบ้านขายได้เลยนะครับถ้าสงสัยว่าเฮ้ยมาหลอกขายคอร์สหรือเปล่ามาหลอกขายหรือเปล่าก็ไปดูในเพจผมได้นะเพราะผมจะชอบอัพผลงานของคนที่มาเรียนกับผมนะว่าใครมีผลงานนู่นนี่นั่นนะผมอัพให้ดูเรื่อยๆตลอดนะครับล่าสุดก็จะมีวันอังคารเนี่ยเราได้โอนอีกคนหนึ่งนะครับโทรมาปรึกษาแล้วว่าค่าใช้จ่ายการโอนเท่าไหร่นะครับมาเรียนแล้วก็ปรึกษาได้ตลอดนะครับคนในกลุ่มเขาก็คุยกันแนะนำกันตลอดนะครับคุณก็จะได้ไม่โดดเดี่ยวเดียวดายบนเส้นทางอาชีพนี้นะครับ วันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับใครสนใจเรียนก็คลิกลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับมันจะไปโผล่ที่ Facebook Fanpage ของผมนะครับก็ทักแชทไปสอบถามแอดมินได้นะครับว่าเรียนเกี่ยวกับอะไรค่าเรียนเท่าไหร่นะครับถ้าลงทะเบียนเรียนยังไงนะครับแอดมินก็จะให้ข้อมูลไปกับคุณนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจเรียน แล้วก็สำหรับใครที่ติดตามก็ขอบคุณด้วยนะครับที่ติดตามกันมาตลอดวันนี้ก็ไปแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ